มาสรุป 5 นาทีนะครับกับประเด็นนะครับเศรษฐกิจปีหน้ากันนะครับว่าจะหมู่หรือจ่ากันนะครับทีนี้ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันนะครับว่าแบงก์ชาติเนี่ยครับมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ 2.25 ต่อปีนะครับในการประชุมครั้งนี้ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกาทำให้ทรัมป์เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะทำให้ผมว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็ต้องรอดูท่าทีกันนะครับว่าทรัมป์เนี่ยจะ action ยังไงนะครับหลังจากการที่เขาเนี่ยรับตำแหน่งนะครับสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับนะก็เรื่องปกติที่น่าจะเข้าใจได้นะครับ ทีนี้นะครับเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยครับก็อยากให้ดูภาพนี้นะครับภาพนี้คือ GDP ของปีนี้ปี 67 นะแล้วก็ปีหน้าปี 68 นะครับจะเห็นได้ว่าความห่างเนี่ยของแต่ละช่องเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับคือต้องบอกว่าปีนี้นะครับ GDP คาดการณ์เนี่ย 2.7% ส่วนปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ทั้งปี 2.9% จะสังเกตได้ว่า GDP เนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออาจจะใกล้เคียงกันแล้วก็เพิ่มมากขึ้นจากปีนี้เล็กน้อยนะครับแต่ใน detail เนี่ยแตกต่างกันมากครับ จะเห็นให้ดูตรงภาพนี้ก่อนนะครับที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับว่าปี 67 เนี่ยครึ่งปีแรกครับ GDP growth แค่ 1.9% เองแปลว่าโตน้อยมากนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ย second half เนี่ยโต 3.5% ก็จะโตเยอะกว่าครึ่งปีแรกเยอะนะครับในขณะที่ Q4 เนี่ย GDP โตถึง 4% เลยครับ หลักๆเนี่ยเกิดจากการที่ภาครัฐเนี่ยมีการที่จะ อัดเงินลงมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังและ Q4 เนี่ยเยอะกว่าช่วงครึ่งปีแรกนั่นเองนะครับก็เป็นสาเหตุนะครับส่วนปีหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่า GDP เนี่ยจะเฉลี่ยใกล้เคียงกันทั้งปีนะครับคือครึ่งปีแรกโต 2.9 ครึ่งปีหลังโต 2.8 นั่นเองนะครับเฉลี่ยทั้งปี 2.9 นะครับ ส่วนทีนี้ถ้าใน detail เนี่ยครับมาดูทีละก้อนนะครับจะเห็นว่าปีนี้นะครับแท่งสีแดงก่อนนะครับแท่งสีแดงคือส่งออกนะฮะส่งออกปีนี้เติบโตดีมากนะสีแดงคือส่งออกปีนี้เติบโตดีมากในขณะที่ปีหน้าเนี่ยส่งออกเนี่ยจะเติบโตไม่ดีเท่าปีนี้ คือยังเติบโตอยู่นะครับแต่เติบโตไม่มากเท่าปีนี้นะครับส่วน Import เนี่ยจะเห็นว่าเส้นสีเทาเนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่านำเข้ามาเนี่ย <coughs> เยอะมากๆนำเข้ามาเยอะมากๆนะครับปีนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสินค้ามูลค่าสูงเนี่ยเช่นพวกสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นนะในขณะที่ปีหน้าเนี่ยการนำเข้าเนี่ยก็จะลดลงครับก็จะลดลงนะทำให้ ปีหน้าเนี่ย ในฝั่งของ Export ลบ Import เนี่ยก็จะเป็นบวกมากขึ้นนะครับตัวต่อมาคือสีเขียวอ่อนนะครับสีเขียวอ่อนเนี่ยคือการบริโภคออกการส่งออก service ก็คือตัวท่องเที่ยวนั่นเองนะครับการส่งออก service หรือการท่องเที่ยวเนี่ยเห็นว่าสีเขียวอ่อนเนี่ยปีนี้นะครับมันกว้างมากนะหลักๆเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย28 ล้านคนปีนี้36 ล้านคนเพิ่มขึ้นมาเกือบ 30% เลยครับนะทำให้ช่องสีเขียวเนี่ยมันแบกประเทศปีนี้อยู่นะมันแบกประเทศปีนี้อยู่แต่ว่าปีหน้านะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันจาก36 ล้านเป็น 39.5 ล้านคนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นแค่ 10% เองนะก็เรียกได้ว่ายังช่วยเหลืออยู่แต่ว่ายังไม่เติบโตเท่ามากเท่าปีที่แล้วหลักๆจะสังเกตว่าภาพรวมเนี่ยนะครับก็ <coughs> มีการบวกมากบาง sector มีการลบมากบาง sector อันนี้คือภาพของปีนี้นะบวกมากบาง sector ลบมากบาง sector สุดท้ายเฉลี่ยแล้วเหลือ 2.7 แต่ปีหน้าเนี่ยการบวก 2.9 เนี่ยเป็นการบวกที่มีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับคือจะบวกกระจายกันแต่ละ sector เพิ่มมากขึ้นนะครับหลักๆคือภาพเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า <coughs> ปีนี้นะครับเศรษฐกิจเนี่ยมันดีแค่บางจังหวัดนะเช่นภูเก็ตเช่นเชียงใหม่ที่ท่องเที่ยวเน้นท่องเที่ยวมากๆแล้วก็ดีมากๆแต่บางประเทศเนี่ยไอ้บางโซนของประเทศเนี่ยเช่นภาคกลางนะครับหรือภาคชลบุรีเนี่ยนะภาคตะวันออกที่เน้นโรงงานมากนะครับก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะส่งออกเนี่ย <coughs> มันดีเฉพาะอาหาร เป็นหลักนะแต่ว่าส่งออกพวกยานยนต์พวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่ค่อยดีนะส่วนภาคอีสานเนี่ยก็เรื่อง farm income เรื่องผลผลิตการเกษตรเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทรงๆนะครับ
ครับ
นี้ถ้าเรามาดูว่าปีนี้นะครับการฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยชัดเจนมากนะครับว่าเส้นสีเขียวเนี่ยคืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวดีหมดเลยนะดีหมดเลย After Service เนี่ย Utility ดีหมดเลยนะดีแบบดีแบบบ้าคลั่งนะแต่ว่าเส้นสีแดงเนี่ยคือพวก auto กลุ่ม auto จะเห็นแล้วว่ายอดขายรถยนต์เนี่ยก็ drop ลงเยอะนะครับแล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ drop ลงเยอะเช่นเดียวกันเนี่ยก็จะเห็นได้ภาพนะครับว่ากลุ่ม sector เนี่ยมันแตกต่างกันมากมากๆนะครับแต่ว่าแล้วเราจะเห็นอีกหนึ่งจุดนะคือกลุ่ม construction เนี่ยจะเริ่มผงกหัวขึ้นมาเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้ในช่วงหลัง Q2 Q3 นะครับก็หลังมันเกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลเนี่ยมีการอัดเงินลงมานั่นเองนะครับ แล้วก็กระโดดที่กราฟนี้จะเห็นภาพได้ชัดเลยนะครับนี่กราฟนี้เลยนะครับก็ <coughs> นี้มันจะมาดูรายบรรทัดมากขึ้นนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นยังไงบ้างจะเติบโตด้วย factor ตัวไหนนะครับ มาดูที่บรรทัดบนก่อนนะครับคือปีนี้ GDP บวก 2.7 ปีหน้าบวก 2.9 นะครับแต่ว่าพอมาลง detail เนี่ยการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยปีนี้บวก 4.5% ในขณะที่ปีหน้าบวก 2.4 ครับก็เป็นภาพที่ว่าการเติบโตยังเติบโตอยู่นะแต่ว่าเติบโตน้อยลงนะครับ key highlight อยู่บรรทัดนี้ครับการลงทุนภาคเอกชนปีนี้ลบ 2.2 คือเรียกว่าภาคเอกชนเนี่ยมีการลงทุนที่ลดลงในปีนี้แต่ปีหน้าจะเริ่มกลับมาขยายตัวครับดังนั้นเนี่ยภาคก่อสร้างเนี่ยจะดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นนะครับต่อมาการอุปโภคภาครัฐนะครับก็จะเห็นว่า 2.1 นะ 2.1% เติบโตขึ้นปีหน้าเติบโต 1.5 เติบโตลดลงเล็กน้อยนะไม่ใช่สำคัญมากนักแต่ดูข้อนี้ครับการลงทุนภาครัฐเนี่ยปีนี้ลงทุน 2.9% เติบโตขึ้นแต่ปีหน้าจะเติบโตขึ้นจากปีนี้อีก 5.1% ตรงนี้ผมถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับว่าปีหน้าเนี่ยครับ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการ <coughs> ก่อสร้าง construction เนี่ยก็คิดว่าน่าจะดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างทั้งหมดนะครับเช่นเขาเรียกว่าวัสดุก่อสร้างนะไม่ว่าจะเป็นตัว กระเบื้องผลิตภัณฑ์กระเบื้องสีทาบ้านหรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะเติบโตได้หมดนะครับน่าจะดีหมดนะครับต่อมาส่งออกนะปีนี้เติบโต 7.1% นะครับก็รวมท่องเที่ยวด้วยนะครับนะก็เติบโต 7.1% ก็เรียกว่าตัวเลขนี้แบก GDP ประเทศนี้เลยนะปีนี้เลยนะครับนะแต่ปีหน้ายังเติบโตอยู่นะครับแต่เติบโตลดลงเหลือ 3.5% นะครับ ในขณะที่นำเข้าเนี่ยก็เป็นตัวหักล้างออกไปนะครับนำเข้าเนี่ยก็ทำให้เราต้องจ่ายเงินออกนอกประเทศนะปีนี้ก็นำเข้าเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆในขณะที่ปีหน้าเนี่ยการนำเข้าเนี่ยจะชะลอตัวลงก็น่าจะเป็นเหตุทำให้ปีหน้าเนี่ยนะครับเศรษฐกิจเนี่ยจะเริ่มมีเสถียรภาพดีขึ้น คือเติบโตตัวเลขอาจจะดูเหมือนไม่ต่างกันมาก 2.7 กับ 2.9 นะครับแต่ว่า <coughs> ในเนื้อหา ภายในเนี่ยมันมีการกระจายตัวมากขึ้นกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยความรู้สึกของประชาชนในประเทศเนี่ยก็น่าจะรู้สึกได้ดีขึ้นนะครับว่าเอ้ยเศรษฐกิจ มันดีขึ้นหน่อยนึงนะประมาณนี้นะครับคือไม่เหมือนปีนี้ที่เรารู้สึกว่ามันแย่กันนะครับ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับส่วนนักท่องเที่ยวก็ คาดการณ์ 39.5 ล้านคน <coughs> ปีหน้านะครับนะหลักๆคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวสรุปนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อแบบยาวๆนะครับต่อจากนี้ครับ